มากับ Warcraft 3นะฮะ ในแบบ New World 5.0 นะฮะเมื่อกี้แม่งมันค้างไปแป๊บๆนะผมไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะฮะ โอเค จากคราวที่แล้วเราเล่น โทบิรามะนะฮะโฮเงรุ่น 2 ไปนะฮะเราก็มาต่อกับตัวต่อไปเลยแล้วกันนะฮะก็ โอเค ฝั่งผมนะครับมีฮิดันนะฮะ แล้วก็เคียวราคุ ฝั่งตรงข้ามมี อะไรนะ อิซึกายะนะครับผม โทชิโร่ แล้วก็มาดาระนะฮะ แล้วก็อิจิโกะนะฮะ โอเค ไป
For my people.
ไม่รู้ว่า
Welcome to our village.
มินาโตะเวอร์ชันนี้จะต่าง กับเวอร์ชันที่แล้วยังไงนะฮะ
Is there danger?
เพราะว่า
I am here, mortal.
ผมก็เล่นเวอร์ชันที่แล้วนานพอสมควรเลยนะเป็นปีๆเลยนะฮะ
Isherado.
ฉายาของเขาคือ Yellow Fat นะครับผม ความจริงต้องเขียนว่าโฮคาเงรุ่น 4 เสียงอาจจะขึ้นจมูกหน่อยนะครับพอดีเพิ่งตื่นนะครับผม เพราะว่า มันใกล้จะสิ้นปีแล้วนะฮะ ก็พยายามที่จะ จบโปรเจกต์นี้ให้เร็วที่สุดนะฮะ เพราะว่า
Ah, child's play.
มันก็จะได้ เป็นการปิดโปรเจกต์ไปเลยนะ ฮะ
Do you see something?
skill แรกนะครับเป็น teleport นะฮะ
Mortal.
ไม่ได้มีอะไรที่สาระสำคัญมาก
For now, Andufala.
skill ติดตัว skill V นะครับ <coughs> skill ติดตัว skill V เนี่ยชื่อฮาไลชินโนจิสึนะฮะหรือ
Do you see something?
blink นั่นแหละฮะ teleport โดยใช้การ ยิงเป้าหมายไปที่วัตถุนะฮะ แล้วก็ทำการ warp นะครับ
Isherado.
Justice shall be done.
ก็คือรุ่น 4 มี วิชาที่
What must I do? Greetings, my lord.
เกี่ยวกับการใช้มิติซะส่วนใหญ่นะฮะ
Do you see something? For Quel'Thalas.
เห็นไหม มันก็คือการ blink นั่นแหละนะฮะ มันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากหรอกนะ ช่วงนี้เราก็ต้องเก็บหอมรอมริบไปเรื่อยๆก่อนนะเพราะว่า skill หนึ่งมันมีแค่การใช้ skill teleport เท่านั้นนะฮะ โอเค skill 2นะครับ ชื่อฮาไลชิน กิรินะครับผม
For my people.
คล้ายๆกับ skill ฟาดฟันอะไรสักอย่างหรือเปล่านะฮะ
They shall burn. Ah, child's play.
เดี๋ยว คิวราคุเราจะจัดการอิซึกายะไปนะครับ
Andufala.
โอ้อิจิโกะไอ้ซ่าตกใจเลย
Burning to a vanish. For my people. For now. For now.
เราสู้กับมาดาร่ากัน
Ah, child's play. Isherado. For now.
อ๋อ skill 2เป็น skill คล้ายๆกับของมาดาร่านะฮะคือ โจมตีแบบสลับไปสลับมานะฮะ
Burning to a vanish. For my people. This battle bores me.
แต่ว่าตอนนี้เราก็ต้อง เก็บของไปก่อน
Andufala.
Do you see something? For my people.
โจมตีด้วยมีดสั้นนะแต่ว่าเวลาโจมตีก็จะมีเอฟเฟกต์กลายเป็นสีเหลืองๆนะครับปรากฏขึ้นมา
Sethabalana. I am here now, mortal.
เฮ้ย
Bores me.
เกือบจัดการได้ท่านผู้ชมครับแม่งคีบดันมาตี
Burning to avenge.
คีบดันมาตีแย่ง
Isherado.
last shot ซะงั้นนะ
This prattle bores me. I'll incinerate them.
โอเคเราก็ตีไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร
They shall burn.
ดีเหมือนกันนะ หมดมุกเหมือนกันนะบางที จะบอกว่า มินาโตะบทน้อยไหมผมว่ามันก็ไม่น้อยมากนะเพราะว่าเขาเนี่ยกว่าจะมาปรากฏตัวแบบให้เราเห็น เป็นตัวเป็นชื่อเป็น คนให้เสียงพากย์เนี่ย ก็ล่อไปเกือบกลางถึงปลายเรื่องแล้วนะฮะ
Burning to avenge.
ก็มันจะมีช่วงหนึ่งที่
For my people.
เขาปรากฏตัว น่าจะตอน
Andufala.
Welcome to our village.
I stand for the light.
จะ duel แล้วฮะ
Isherado.
เดี๋ยวขอ duel ก่อนแล้วกัน 3-3 นะ แล้วมี skill อยู่แค่นี้กูจะเอาอะไรไปสู้เขาวะ นะฮะ เราต้องลองดูว่า จะไหวหรือเปล่านะครับ ไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ โอ้โหแม่งจะสู้ไม่ได้เลยนะฮะ
To avenge.
ง่อยแดกเลยทั้งทีมเลยนะครับ
A Sethabalana. Andufala. For my people. I'll incinerate them.
โอ้โหสู้ไม่ได้เลยท่านผู้ชมครับผมลองใช้ skill นะเมื่อกี้
Burning to avenge.
<coughs> จิโกะแม่งเลเวลไปไกลมากเลยนี่นะ
Ah, child's play.
ไอ้ skill หนึ่งนะฮะมันจะเป็นการเฟี้ยงมีดสั้นไปนะครับไม่ว่าจะเราจะไปปักใส่ศัตรูหรือไม่ก็ตามนะมีดสั้นถ้าเรากดตัว Q อีกทีเนี่ยมันจะเป็นการ warp ไปอยู่ตรงนั้นนะ ก็คือเหมือนส่งวัตถุไปเป็นสื่อนำทางนะแล้วเราก็จะกลับเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่มีดสั้นอยู่ตรงนั้นนะครับ
This battle bores.
ถ้าพูดง่ายๆก็คือเราโยนเหมือนโยนประตูโดเรมอนไปสักประตูนึงแล้วเราก็เปิดประตู แล้วประตูโดเรมอนก็จะไปบิงอยู่ตรงนั้นนะฮะ
Do you see something?
โอเค skill 4มาแล้วฮะชื่อเคียวบิ
Andufala.
ชาคุระ โมโดนะฮะ
Ah, child's play.
ผมไม่แน่ใจว่าใช่การเปิดโหมด สัตว์หางหรือเปล่า
They shall burn.
ชัดเลยนะฮะเป็นการเปิดโหมดสัตว์หางนะฮะ มินาโตะก็จะเพิ่ม damage 60% ไอ้บวก 60 นะครับแล้วเพิ่มเกาะ ชิบหาย
Burning to avenge.
เพิ่มเกาะเท่าไหร่วะ เพิ่มเกาะ2นะฮะ hit point บวก300นะ350นะฮะ movement speed บวก60 attack cooldown ลบ 0.15 นะฮะ
I am here, mortal.
ก็คือเปิดอาพอด9
Isherado,
ห่างเหมือนโหมดนารูโตะในช่วงแรกนะฮะ
for my people.
แต่ก็น่าจะมีพลังที่รุนแรง มากนะครับเพราะว่า เขาเนี่ยมี เขาเรียกว่า มีเมียนะฮะเป็นร่างสถิตเก้าหางนะฮะก็คือแม่นารูโตะนั่นแหละนะฮะ เขา มันจะมีช่วงนึงที่ผนึกเก้าหางนะแล้วก็น่าจะใช้ผนึกนั้น เข้ากับตัวเองด้วยนะครับผม
Ah, child's play. For now, ah, child's play. Andufala. Do you see something? For now, by the blood of the Highborn.
เกือบจะสู้ได้นะผู้ชมครับแต่สู้ ไม่ได้นะฮะ
Burning to avenge. For my people.
ถ้า
The Sethabalana.
ตานี้แพ้ก็ถือว่าไม่แปลกนะครับเพราะว่าผมเป็นการนำเสนอตัวละครนะฮะนำเสนอ skill ของ มินาโตะนะฮะเพราะว่าแม่ง skill ช่วงแรกๆมันไม่มีอะไรมากมันเพียงแค่การ warp ไป warp มานะฮะมันไม่เหมือนกับ
I am here, mortal.
มาดาระหรือโอบิโตะเท่าไหร่นะครับ
Quel'Thalas.
รู้สึกมาดาระกับโอบิโตะนี่บอกเลยว่า skill ช่วงแรกๆนี่มันเป็นสายจู่โจมโดยตรงเลยนะฮะคือสามารถหวดตั้งแต่เริ่มเกมได้เลยนะฮะ
Ah, child's play. For now,
มาเกี่ยวสุกายะมา
ah, child's play. Andufala. I will save you. For now,
โอ้โหเคียอิจิโกะไอ้สัตว์เอ้ย
burning to avenge.
แม่งดันบังอาจมาลาดเชาะมาฆ่าเราไอ้ห่า
Isherado,
ไป
do you see something?
ชิบหายละเชิดจะเวลอีกแล้วฮะ
This rather bored.
เปิดอาพอร์ตเก้าห่างไว้ก่อนนะครับ เล่นไม่ออกเลยนะทั้งฮีดันทั้งเคียวราคุแม่อิจิโกะแม่งอยู่ดีก็ top form นะครับ
Ah, child's
โอ้โห โอ้ตายตายตาย เราข้ามมาดาระได้ฮะ โกได้ไหม เคียราคูเราไม่ไหวนะท่านผู้ชมครับ เฮ้ยที่ดันไม่ ทำงานเลยวะ
I am here, mortal.
You brought me back.
This prattle bores me.
เดี๋ยวว่ามันไม่ทำงานฮะเราก็ไม่ทำงานเหมือนกันนะครับเรานี่ทำอะไรไม่ได้เลย
Andufala.
แค่ตีคลิปไปพังๆนี่ก็เหนื่อยจะแย่แล้วนะครับ
Do you see something?
เหนื่อยแล้ว เพราะว่าเรายังไม่มี skill ulti ใช้เลยนะฮะ
They shall burn. For now. For Quel'Thalas. Ah, child's play.
ขอฆ่าหน่อยขอฆ่า หน่อย
By the blood of the Highborn.
โอ้โห เหมือนวาสนาจะไม่มีบุญได้ฆ่าเขาเลยนะ มินาโตะ มึงเป็นถึง พ่อพระเอกเลยนะเฮ้ยแต่แม่งสู้ไม่ได้เลยไงวะ
What must I do?
I'm all geared up.
I am here, mortal.
โอเคได้ฟูลี่มาแล้วนะฮะ
Andufala.
โชคดีที่มันให้เงินมา 3,000 นะฮะยังพอ
For now, they shall burn.
ถูๆไถ่ๆได้บ้างนะครับ
For Quel'Thalas.
ทำอะไรไม่ได้ครับนอกจากต้องตีคีปไปพลางๆก่อน คือ skill มันกดได้เยอะกว่านี้นะแต่ว่าผมว่า
Shall go.
เงื่อนไขการใช้มันยุ่งยากเกินไปนะสำหรับ skill 1กับ skill 2นะ เพราะว่ามันเป็นการเล่นกับมิติเวลา
Burning to a fair one. That child's play.
เหมือนว่าจิตันจะข้ามมาดาราได้ครับจิโกะแม่งก็ มาสวมรอยต่อ
This prattle bores me. Andufala. I shall go.
โอ้โหจังวะเหี้ยมึงเก็บทำให้ตายไว้สำหรับ กูเลยไงวะ
Burning to a fair Ah, child's play.
เล่นเท่าที่ได้นะฮะ
This prattle bores
โดนนำแบบทิ้งห่างจัดๆเลยนะผมยังฆ่าใครไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับ
I Sethabalana.
เปิดมาครับ
I'll incinerate them.
คำว่า สู้ไม่ได้เลย
For my people. For now.
อุ้ยไม่
Ah, child's play.
เปิดร่างอาพอร์ตก้าวห่างเลยนะ
Do you see something?
นั่น เออเขียวรักกูฆ่าไป ดีลูกดี
Burning to avenge.
I'm here to help.
This prattle bores me.
เราแม่งทำอะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชมครับ
Andufala. Ah, child's play. They shall burn. Asethabalana. Ah, child's play. Do you see something?
คือ นี่มินาโตะเลยนะเว้ยทำไมมันทำกันอย่างนี้วะ
Burning to avenge. For my people. This prattle bores me. Isherado. I am here, mortal.
skill ผมไม่แน่ใจนะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างหรือเปล่านะฮะแต่ว่า
For now, Andufala.
เท่าที่ดูมาผมว่ารู้สึกว่า skill มันดูอาจจะดูเบาๆจืดๆจางๆไปหน่อย
Do you see something?
คือเข้าใจแหละว่าตัวมินาโตะมันเป็นนินจาสายที่เล่นกับพวกมิตินะฮะแต่ว่าผมว่า คือมันเท่แต่ตัวแต่ว่า skill ผมว่ามันก็ไม่ค่อยไอ้นั่นเท่าไหร่นะฮะ ยิ่งเป็นการเพิ่มอาพรก้าวหางเข้ามาในตัวนี้ด้วยแล้วแบบ
Burning to avenge.
มันคือเพิ่ม
Asethabalana.
buff อะใช่แต่ว่าผมรู้สึกว่า
For now.
skill อะไรต่างๆนานามันดูน้อยไปหน่อยนะฮะ โอเค จะเอาเฮียอะไรไปสู้มัน ยิ่งเป็น skill หนึ่งเนี่ยผมถามว่าเอามาเพื่ออะไรดีวะ
This battle.
โอ้โหอิซึกายะรอด triple kill ท่านผู้ชมครับ นี่แม่ง14 นาทีแล้วผมยัง
Isherado.
ไม่ได้ skill 4เลยนะ
Andufala. For now,
ปกติ 7-8 นาทีนี่ผมต้อง
I am here, mortal.
ได้ skill 4มาใช้แล้วนะ โอเค skill 4มาแล้วนะครับ ชื่อลาเซน เซนโกโช โรบิคุเซนชิกินะครับผมแม่งอ่านยากอ่านเย็นเหลือเกินสัตว์
Asethabalana. Falas.
โอเค skill 1นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเป็นยังไง
For my Andufala.
โอเคเป็นการโจมตีด้วย ถือว่าแรงใช้ได้นะฮะ
Isherado. For now,
ใช้ได้เลยล่ะ
for my people.
โอเคจบ เป็นการโจมตีด้วยความเร็ว แสงนะครับผม
Burning to avenge.
โอเคเดี๋ยวผมขอตัดแป๊บนึงนะผมเดี๋ยวไปเจอตอนมี skill ulti เลยนะฮะอาจจะเร็วหน่อยละเพราะว่า โดนนำเยอะ โอเคครับท่านผู้ชมฮะก็ เล่นมาได้เลเวล18นะฮะแต่ก็
Asethabalana. Ah, child's play.
ยังไม่มีคำว่าที่จะได้ skill ulti สักทีนะครับผม ดูสกอร์กันสักก่อนแล้วกันนะผมก็อย่างที่เห็นนะว่ามิ นาโตะแม่งไม่ใช่สายทางผมเลยจริงๆนะ
Do you see something?
ก็ทำเท่าที่จะทำได้แล้วนะ ฝั่งนู้นแม่งก็ไม่รู้กินยาม้ากินอะไรมาหรือเปล่านะเพราะว่า
For now. Burning to avenge.
รู้สึกว่า
Ah, child's
จะโหดกันเหลือเกินนะตั้งแต่อิซึกายะไปยัน อิจิโกะนะ
for my people.
โอ้เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
This prattle bores me. For now,
โอเคโอเคโอ เค
for my people.
แม่งอาพรก้าวห่างก็ไม่มีเจริญละ มีแค่ skill 1กับ skill 2ที่พอจะสู้ไหวนะฮะ ก็เหลืออยู่ประมาณ8ตัวแล้วฝั่งมันจะชนะนะ <laughs> ไม่ใช่ฝั่งผมหรอกนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามลองดูว่าจะได้ skill ulti มาใช้เลยหรือเปล่าครับ skill 4ไป skill 4ผมว่ารู้สึกจะใช้ดีสุดแล้วนะฮะใน skill ทั้งหมดที่ใช้ได้
Evil.
แตกกระจาย
Burning to avenge.
โอเค3ตัว สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ
Do you see something?
3ตัวสุดท้ายจริงๆแล้วนะฮะ
Andufala.
เอ้ยไม่ใช่ดิ
Asethabalana.
ชิบหายแล้ว2ตัวสุดท้ายฮะ
Burning to avenge.
โอ้ยขอให้กูได้ใช้ skill ulti หน่อยเถอะนะฮะ
For now.
skill ulti นะฮะชื่อว่า ฮิราชิน ราเซนกันนะฮะก็คือผมอธิบายเลยแล้วกันนะฮะ
Isherato.
เป็นการข้ามมิติขึ้นไปแล้วก็ใช้กระสุนวงจักรยัดลงมาจากกลางอากาศนะฮะ จบไปแล้วก็ได้นะฮะไม่ต้องดู ulti เตอแม่งหรอก แม่งง่อยนะฮะ ก็เป็น ulti ที่ถ้าใครเคยดูตอนที่มินาโตะสู้กับโอบิโตะตอนที่นารูโตะคลอดใหม่ๆนะฮะก็จะประมาณนั้นนะครับผมนารูโตะ ถือกำเนิดนารูโตะเป็นทารกตอนแรกๆนะฮะก็จะเป็นประมาณแบบ warp ขึ้นไปกลางอากาศแล้วก็ยัดกระสุนวงจักรลงมาใส่นะฮะก็ประมาณนั้นนะครับผม ซึ่ง skill มันก็ไม่ได้อลังการอะไรขนาดนั้นนะฮะ นั่นนะครับจบไปฮะ <laughs> เวลารวดเร็วมากแล้วก็ฆ่าใครไม่ได้สักตัวเลยนะครับผม แม่งถือว่าเป็นการปิดตัวละครของมินาโตะได้ทุเรศทุลังสุดๆนะฮะ โอเคก็ยังไงขอบคุณสำหรับการติดตามนะผมก็หวังว่าจะชอบและสนุกกันนะฮะก็อย่าลืมแชร์ไลค์ subscribe นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาติดตามตัวสุดท้ายกับคางูยะนะครับเป็น last boss ตัวสุดท้ายของเรื่องนารูโตะนะว่า ตัวเธอจะโหดขนาดไหนนะฮะเป็นตัวละครน่าจะเป็นตัวละครใหม่สุดในเวอร์ชัน 5.0 ด้วยนะฮะ โอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เจอกับฮีโร่ตัวสุดท้ายนะฮะ สวัสดีครับ